ถ้าไม่ดีท่านผู้ชมรีบเปลี่ยนซะเพราะตัวหนึ่งมันไม่กี่ตังค์บาทนะฮะ
ค่ะค่ะ
ของ second hand เนี่ยตัวหนึ่งประมาณหกร้อย แปดร้อยอย่างเก่งก็พันกว่าบาทนะครับของใหม่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ
ค่ะ อืม
สองพัน สามพัน สี่พัน นะครับก็แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ต่อไปเรื่องที่ผมจะคุยก็คือนะครับเหล็กรัดเนี่ย
อืม
นะครับ เหล็กรัดเนี่ยท่านผู้ชมมันจะมีอยู่สองแบบใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็คือแบบที่หนึ่งเนี่ยเป็นแบบสกรู นะครับเป็นแบบสกรูเนี่ยท่านผู้ชมจะต้องพยายามตรวจสอบอยู่บ่อยๆนะครับว่าจะเกิด มีสนิมนะครับเพราะอยู่ในห้องเครื่องเนี่ยนะครับมันจะเกิดสนิมได้ง่ายเสร็จแล้วเมื่อเกิดสนิมปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ที่เราเร่งไว้เราขันไว้เนี่ยมันจะคลายตัวออกมาเองนะครับสาเหตุเพราะว่ามันเป็นสนิม
อืม ค่ะ
นะครับไอ้ตัวนี้ท่านผู้ชมก็ต้องพยายามตรวจสอบนะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมไม่ตรวจสอบปุ๊บเนี่ยไปต่างจังหวัดคือเครื่องเนี่ยมันจะสโลว์จะสั่นอยู่ตลอด
อ่า
นะครับเครื่องมันไม่นิ่ง
ค่ะ
วันใดวันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดสนิมมันกัดกร่อนลงไปแล้วมันมันหลุดล็อกมาเนี่ยมันคลายตัวนะครับท่อยางหม้อน้ำก็อาจจะมีการรั่วซึมได้นะครับ
อืม ค่ะ อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็พยายามตรวจสอบดูด้วยว่าอยู่ในสภาพสมบูรณ์ไหมนะครับ
ืม ค่ะอันนี้คือแบบแรก
อันนี้คือแบบแรกนะครับ
ค่ะ
แบบที่สองก็คือเป็นแคมรัดลักษณะเป็นเป็นสปริงอยู่ในตัว
อ๋อ
นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันถ้าเกิดว่าเราถอดบ่อยๆถ้าเราถอดไม่บ่อยไม่ใช่ปัญหาถ้าเราถอดบ่อยๆเนี่ยคือมันจะมีอาการล้า
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
คือเขาไม่ได้มีตัวบังคับอะไร
อืม
นะครับเป็นเหมือนกับเหล็กสปริง
แค่ล็อกล็อกกันไว้
แค่ล็อกๆกันไว้นะครับอันนี้ก็เหมือนกันถ้าถ้าเป็นสนิมหรือว่าชำรุดเนี่ยก็จะล้าเพราะฉะนั้นกำลังการรัดก็จะ
ค่ะ อืม
ลดหย่อนลงไปเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมก็ต้องพยายามตรวจสอบดูนะครับ
ค่ะ ทั้งสองแบบเลย
ครับผมก็มีตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ
ค่ะ ก็ตามขนาดของท่อ่ไปค่ะ
ท อเล็กท่อใหญ่ นะครับ
ค่ะ คราวนี้มาถึงท่อบ้าง
แล้วก็ ท่อยางนะครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับเวลาท่านผู้ชมเปิดฝากระโปรงหน้ารถเนี่ยจะเห็นท่อยางหม้อน้ำบนหม้อน้ำล่างนะครับ
อืม
ถ้าท่อน้ำท่อน้ำล่างถ้าท่านผู้ชมมองไม่เห็นนะครับก็ ก็ลองลอง ลองให้ช่างเชิงเขาตรวจสอบดูลองดูหม้อน้ำท่อยางหม้อน้ำบนเนี่ยลักษณะถ้าไม่บวม
ค่ะ
นะครับเขาจะขนานเป็นเส้นตรงอย่างนี้
ค่ะ
นะครับแล้วก็รูปทรงนี่จะเท่ากันหมด
อืม
นะครับอันนี้ถือว่าท่อยางยังอยู่ในสภาพใช้งานได้นะครับนอกจากการรั่วซึมแล้วนะครับ นอกจากการรั่วซึมที่ท่านผู้ชมมองเห็นหรือน้ำหยดลงพื้นหรือน้ำหยดพุ่งออกมามองเห็นนะครับ
ค่ะ
ก็ลักษณะท่อยางก็คือถ้ายังอยู่ในสภาพนี้ยังถือว่าสมบูรณ์ยังใช้งานได้อยู่นะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยท่านผู้ชมมีความรู้สึกว่ามองแล้วเนี่ยนะครับเห็นไหมครับว่ามันบวม
อืม
นะครับแล้วส่วนมากลักษณะการบวมเนี่ยจะบวมใกล้ๆกับข้อรัดยาง นะครับประมาณนี้นะครับส่วนมากที่จะบวมเนี่ยเขาจะบวมประมาณนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อถ้าเกิดในกรณีท่อยางบวมเนี่ยท่านผู้ชมไม่ไม่น่าจะต้องใช้ต่อไปอีกแล้ว วันใดวันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดท่านผู้ชมเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับแล้วไปกลางค่ำกลางคืนไปแตกไปเสียหายไปรั่วไปซึมเนี่ยนะครับก็จะมีปัญหานะครับจะเดินทางต่อไม่ได้
ค่ะ คือปกติแล้วเนี่ยมันจะใช้ได้อยู่นานไหมคะคุณชัยพรท่อท่อยางแต่ละอันเนี่ย
คือท่อยางเนี่ยหนึ่งนะครับเอ่อหนึ่งเนี่ยคือคุณภาพของท่อยางนะครับ
อืม
สองขึ้นอยู่กับการดูแลของท่านผู้ชม
อืม
การดูแลท่อยางก็คือความสะอาดในหม้อน้ำมันเกี่ยวกันท่อยางในหม้อน้ำท่านผู้ชมเนี่ยนะครับท่อยางท่อยางหม้อน้ำของท่านผู้ชมเนี่ยถ้าหม้อน้ำของท่านผู้ชมสกปรกเนี่ย
อ๋อ มันเกี่ยวกัน ค่ะ ค่ะ
นะครับ ก็โอกาสที่จะบวมและความร้อนความร้อนสะสมเนี่ยถ้าเกิดมากเกินที่เขา การที่เขาจะสร้างทำ
ค่ะ
ทำไอ้ไอ้ยางไอ้ท่อยางหม้อน้ำออกมาเนี่ยเขาจะดีไซน์มาว่าทนความร้อนได้เท่าไหร่
อืม
ถ้าท่านผู้ชมปล่อยให้เครื่องยนต์ของท่านผู้ชมในฮีทบ่อยๆร้อนบ่อยๆเนี่ยท่อยางหม้อน้ำโอกาสบวมก็จะมีมากเพราะเขาจะรับความร้อนตามไปด้วย
ค่ะ ค่ะ อ่า
นะครับ
อันนี้เปรียบเทียบให้เห็นเห็นกันเลยว่า ระหว่างท่อน้ำปกติกับท่อน้ำที่บวมเนี่ย
ครับ จะแตกต่างกัน
แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ
ครับ และรวม
อ่าเดี๋ยวถือไว้แป๊บหนึ่งทางทางบ้านยังไม่เห็นนะคะอันนี้ก็ถือว่าบวมแล้วใช่ไหมคะ
ครับ ครับบวมแล้วฮะ
อ่าลองดูเนี่ยค่ะ เออ มันเห็นกันชัดๆอย่างนี้เลย
จะโตขึ้น
จะโตขึ้นเยอะเลยเหมือนกัน
โตขึ้นเยอะเลย
อ่า
นะครับแต่ก่อนที่ยังไม่บวมเนี่ยจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับถ้าหลังจากบวมแล้วก็จะเป็นอย่างนี้
ค่ะ อืม
นะครับ
อันนี้ดูด้วยตาเปล่าเห็นกันง่ายๆเลยนะคะ
ครับยัง คือบวมแล้วเนี่ยยังยังใช้งานได้อยู่แต่เอาแค่ขับไปให้ช่างเขาเปลี่ยนนะครับถ้าท่านผู้ชมตรวจสอบเจอ
อืม <laughs> ค่ะ
แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมในรถยนต์รุ่นใหม่ๆ
อืม
นะครับโดยเฉพาะรถขับเคลื่อนล้อหน้าในปัจจุบันเนี่ยเขาจะมีท่อเล็กท่อน้อยเนี่ยเยอะแยะเลยนะครับ
ค่ะ
เอาน้ำไปเลี้ยงตรงท่อไอดีเอาน้ำไปเลี้ยงตรงนู้นตรงนี้ก็จะมี อันนี้ก็คือก็คือเป็นท่อน้ำเหมือนกัน
อ๋อ ค่ะ
นอกจากท่อยางหม้อน้ำบนหม้อน้ำล่างที่เข้าเครื่องยนต์แล้วเข้าแล้วเข้าแล้วก็ออกและยังมีเอ่อมีมีท่อยางหม้อน้ำที่เข้าไปโฟในระบบของเขานะครับก็จะมีท่อเล็กๆอย่างเงี้ยโอเคอย่างเงี้ยเราเห็นชัดเลยว่าแตกอย่างเงี้ยแล้วก็เปลี่ยนรั่วซึมออกมาก็แตกนะครับ
อืม อืมอืมอืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เส้นนี้ก็มีอาการบวมเหมือนกัน นะครับ
อ๋อ ถ้าดูตรงตรงแถวแถวนี้
ก็มีอาการอ่าก็มีอาการบวมเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วโดยเฉพาะรถและเครื่องยนต์สมัยปัจจุบันเนี่ยนะครับจะมีท่อเล็กๆเนี่ยเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็อยู่ตามซอกเล็กซอกน้อยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะตรวจสอบลำบากสำหรับผู้ขับขี่เองนะครับก็อาจจะต้องถึงมือช่างนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
สาเหตุที่ทำให้ท่อยางหม้อน้ำบวมก็คือที่ผมยังที่ผมเรียนข้างต้นก็คือเรื่องความสะอาดในหม้อน้ำแล้วก็อย่าปล่อยให้เครื่องยนต์มีความร้อนสะสมบ่อยๆ
อ่า ค่ะ
นะครับก็จะเสื่อมเสื่อมคุณภาพตามไปเอง
ค่ะ คราวนี้อยากเห็นหน้าตาของหม้อน้ำชัดๆจะๆกันอีกสักครั้งหนึ่งคุณชัยพรคะว่าพัฒนาการมันเป็นมายังไงบ้างแบบเดิมมาจนถึงแบบทุกวันนี้ที่ขนาดมันเริ่มเริ่มที่จะเล็กลงเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยนะคะเผื่อว่าคุณผู้ชมก็จะได้เรียนรู้รูปร่างหน้าตามันด้วยอ่ะเดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ
ครับ
อันนี้คืออะไรคะ
คืออันนี้เป็นหม้อน้ำรุ่นเก่านะครับก็
ค่ะ
ที่จริงแล้วก็ไม่ถือว่าเก่ามากนะครับถอยหลังไปประมาณ
อืม
สักประมาณ เจ็ดแปด ปีนะครับก็ยังถือว่าเป็นเป็นหม้อน้ำที่ผลิตออกมาจากบริษัทผู้ผลิตรถนะครับ
ค่ะ อืม
โดยเฉพาะรถปิกอัพรุ่นเก่าๆนะครับประมาณปี
ค่ะ
แปดเก้าเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง ก็ยังใช้ใช้ระบบนี้อยู่คือตัวรังผึ้งเนี่ยนะครับท่านผู้ชมจะเป็นทองแดง
ค่ะ อืม
นะครับก็คือไม่ใช่ปีเนียมนะครับฝาบนฝาล่างเนี่ยก็จะเป็นโลหะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับไม่ใช่พลาสติก อันนี้คือแบบแบบแบบเก่าแบบแรกที่เราใช้กันอยู่อย่างที่ผมเรียนข้างต้นให้ท่านผู้ชมทราบนะครับว่า
อืม
หม้อน้ำสมัยก่อนเนี่ยต้องใหญ่ต้องหนานะครับเอาจุน้ำเก็บน้ำได้เยอะๆนะครับเครื่องยนต์จะได้ไม่ร้อน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับท่านผู้ชม
อ่า อีกอันนึงเริ่มพัฒนาการขึ้นมาอีก
คือ อันนี้เป็นพัฒนาการในปัจจุบันแล้วนะครับอาจจะเป็นเล็กกว่านี้ใหญ่กว่านี้ก็แล้วแต่แอเรียที่เหลืออยู่เขาจะดีไซน์ออกมาแต่ละยี่ห้อนะครับ
ค่ะ อืม
ก็คือฝาบนนะครับฝาล่างนะครับเป็นพลาสติก
ค่ะ
นะครับแล้วก็ตัวตัวรังผึ้งเนี่ยจะเป็นปีเนียม
อืม
นะครับจะถ่ายเทความร้อนได้ดีกว่าแล้วก็ระบายความร้อนได้ดีกว่านะครับก็คือไม่จำเป็นจะต้องหนานะครับท่านผู้ชมดูสิครับบางเฉียบเลย
ค่ะ อื
เห็นไหมครับ
ม
ซึ่งต่างกับหม้อน้ำรุ่นเก่าเนี่ยจะต้องหนานะครับอันนี้ก็จะมีน้ำหนักเบาแล้วก็ไม่ไม่เปลืองพื้นพื้นที่มากนะครับในการที่จะดีไซน์ลงไปในห้องเครื่อง
ค่ะ ค่ะ ที่เห็นตรงตรงที่คุณชัยพรถือนี่นะคะ ดูสังเกตตรงครีบบางที่เนี่ย
ครับ
มันจะล้มไปมันจะชำรุดเสียหายไป อันนี้อันนี้ต้องซีเรียสต้องกังวลไหมคะ หรือว่าปล่อยไปอย่างนั้นก็ได้ต้องซ่อมแซมไหมคะ
คือที่จริงแล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างลำบากใช่ไหมครับท่านผู้ชมที่ว่าเราจะต้องลงไปดูแลตรงนี้
อืม ค่ะ
แต่ถ้ามันไม่มากมันนี่หน่อยก็ช่างมันแต่ถ้ามันเยอะๆเนี่ยนะครับอาจจะด้วยจากแปรงหรือแปรงทำความสะอาดอะไรของท่านผู้ชมเองลงไปทำความสะอาดแล้วไปทำให้คีบมันล้มนะครับถ้าถ้าคีบมันล้มเนี่ยถ้าจะให้ดีเนี่ยนะครับ
อื ม ค่ะ ค่ะ
ท่านผู้ชมใช้มีดปลายแหลมนะครับแต่ไม่ต้องไม่ต้องแหลมมากนะฮะเดี๋ยวจะไปทิ่มทะลุเข้าไป
อืม เอาเอาให้ปลอดภัยตัวเองด้วย
ครับ
ค่ะ
ปลอดภัยตัวเองด้วยแล้วก็คือพยายามจัดคีบเขาขึ้นมาให้อยู่ในแบบเดิม
อืม
นะครับตั้งคีบขึ้นมาเพื่อสะดวกกับการระบายความร้อนนะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าคีบมันล้มมากๆเนี่ยคุณภาพในการระบายความร้อนของหม้อน้ำนี่ก็จะเสื่อมตามไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านผู้ชมต้องดูแลเรื่องคีบของหม้อน้ำด้วยนะครับ
อืม ค่ะ อ่า มาอีกอันนึงที่เห็นบนโต๊ะ อันนี้จะเริ่มเล็กลงเรื่อยๆแล้ว
ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นหม้อน้ำ คือ ใครจะเรียกยังไงผมไม่ทราบนะฮะแต่ผมถือว่าเป็นหม้อน้ำพิเศษ
<laughs> ค่ะ ยังไงคะ
นะครับ ก็คือตัวรังผึ้งเนี่ยเป็นปีเนียมนะครับและตัวเสื้อก็เป็นปีเนียมนะครับหนึ่งมีน้ำหนักเบาสองมีสามารถที่จะลงพื้นที่จำกัดได้
อืม ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะรถขับเคลื่อนล้อหน้าซึ่งมีพื้นที่เหลือน้อยเหลือเกิน
อืม
นะครับซึ่งมีพื้นที่เล็กๆนะครับหรือนะครับในรถตู้นะครับหรือรถที่ต้องการหม้อน้ำเอ่อเพิ่มจากลูกหนึ่งเป็นสองลูก
ค่ะ อืม
นะครับก็คือมีหม้อน้ำ standard ลูกใหญ่อยู่แล้วลูกหนึ่งนะครับอยากจะเพิ่มอีกลูกหนึ่งนะครับคือเพิ่มเพิ่มก็คือ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวจับให้กล้องนี้เห็นชัดๆเลยทางบ้าน
ครับ
อ่านี่นะคะ
ก็เพิ่มเพิ่มเข้าไปอีกลูกหนึ่งนะครับเพื่อจะเพื่อจะระบายความร้อนได้แล้วก็เราก็ติดติดพัดลมไฟฟ้าช่วยอีกตัวหนึ่งนะครับนอกเหนือจากหม้อน้ำหลักแล้วนะครับโดยเฉพาะรถตู้เนี่ยแอเรียมันค่อนข้างที่จะมีน้อยมากนะครับอาจจะไปเกาะไว้ใต้ท้องหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ใส่พัดลมไฟฟ้าเข้าไปช่วยระบายความร้อนนะครับ
ค่ะ คุณชัยพรคะปกติแล้วหม้อน้ำของรถยนต์เนี่ยขนาดมันจะเล็กหรือว่าจะใหญ่เนี่ยขึ้นอยู่กับขนาด ซีซี ของรถด้วยใช่ไหมคะ
ครับถูกต้องครับที่จริงแล้วตอนนี้
อืม
หรือว่าที่ที่จริงแล้วเนี่ยนะครับเราอย่างอย่างเก่งตอนนี้บ้านเราเนี่ยส่วนมากจะมีปัญหาคำนวณกันแบบชาวบ้านชาวบ้านก็คือแล้วแต่จะใส่เล็กจะใส่ใหญ่เนี่ย
อืม ค่ะ
มันก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นอยู่ในแง่มุมในความคิดของรถที่ดัดแปลงเครื่อง
อืม
นะครับ ที่จริงแล้วรถที่ original จากบริษัทเนี่ย เราไม่ต้องไปคำนวณ
ค่ะ
นะครับบริษัทเขาคำนวณมาแล้วว่าต้องใช้หม้อน้ำขนาดนี้
อืม